สวัสดีค่ะพี่น้อง พอดีแล้วมาเจอด่านตรวจอีกแล้วค่ะยายมัย สิเป็นจั่งใดน้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิผ่านตลอดบ่น้อบัดนี้ ปาดซ้ายไปแล้วคันหนึ่งพี่น้อง ตายตายตาย
พยโกหามหดล่ะ
ยายกูหาหมดอีกแล้ว เอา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 พี่น้อง
นี่ไปสุรินทร์นี่
สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์มื้ออื่นมื้อนี้ว่าง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยถามมาไปไสพี่น้องว่าสั่น ที่เป็นนกค่ะ คุณตำรวจขานี่ ยายไม่หรอกอัน อันนี้เบิร์ดนึกว่าจะถามใบขับขี่ <laughs> โอ้ย อ่ะพี่น้อง ผ่านผ่านผ่านนึกว่าสิว่าจังไดสิไปใส่ว่าสั่น
เดี๋ยวอยู่บอกว่า เอฟ ซี อุ๋งอิงเด้อ
เออโอ้เดี๋ยวว่า
ขอนแก่น เอฟซีอุ๋งอิงเด้อมาแรงเดี๋ยวผมไปเพิ่นว่าขอนแก่น
เราก็ เพิ่นก็อยากเว้าอยู่เพิ่นก็อยากเว้าอยู่แต่มันคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ กำลังปฏิบัติหน้าที่ อ้าวพี่น้องเดินทางต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็สิเข้าไปเส้นใดพ่อใหญ่
เดี๋ยวอยู่พยัคฆ์กำลังสิเลี้ยวขวาไปสตึก
ตอนนี้อยู่พยัคฆ์ค่ะพี่น้อง ตั้งเลี้ยวขวาไปสตึก
สตึกแล้วก็จะเพิ่นก็สิให้ลัดไปน้ำป่าน้ำเขาน้ำหมู่บ้านบุรจอมพระ ออกจอมพระน่าจะเป็นสีขอ สีขอก็สิมัวไปหาทั้งบุระทั้งปางกูทั้ง ศรีนรงค์บุระทั้งบุระออกไปบุระจักสิลัดไปจังใดเราไปตามน้องสิริ
มื้อนี้ มื้อนี้เฮาได้พักแรมอยู่ อบตบ้านอบตตรวจ อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ไปกับนางสิริอย่างเดียว
มื้อนี้ให้สิรินำทางค่ะพี่น้อง มื้อนี้ปั้นห่อข้าวกัน <laughs> ไปไปไปมันเลยพี่น้อง
สองขั้นนั้นเพิ่น
ลางคนก็มีภารกิจ
สองขั้นนั้นเพิ่นมีญาติพี่น้องอยู่บัวใหญ่เพิ่นจอดบัวใหญ่อยู่
เพิ่น เพิ่นก็อาจจะไปแวะบ้านเพิ่นนะพี่น้อง
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาที่ทางแยกพยัคฆภูมิพิสัย
บ้านเพิ่น ครับ พ่อใหญ่โก้กับพ่อใหญ่
ลัดออกมาก่อน
ลัดออกมาก่อนพ่อใหญ่ลัดลัดออกไปทางทางผาด พ่อใหญ่โก้บ่ไปแล่นมาสีเลนพยัคฆ์ พ่อใหญ่ลัดเราสิออกทางผาด
ปั้นห่อข้าวกันเลยบัดนี้ที่มื้อนี้
เรา เออเราเลี้ยวตั้งแต่อยู่พุทธไทยสงฆ์พุ่น
<laughs>
ฝนตกตัวนี่
โอ้พี่น้องฝนนี่ยังมีตกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เออแยกพยัคฆ์นี่พี่น้องสิเลี้ยวขวาไปเจอ
แสดงว่าพายุ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกพยัคฆภูมิพิสัย
แสดงว่าพายุยังมีอยู่เด้นี่ พายุยังบ่ไปบ่พี่น้องเอ้ย
ป๋าโกเลือกแล่นสี่เลนพ่อใหญ่รัฐเลือกแล่นสองเลน
วัน วันนี้เราจะพักแรมหนึ่งวัน พักแรมหนึ่งวันพรุ่งนี้
อีกเก้าสิบนาที
พรุ่งนี้ที่จะทำการแสดงอยู่ที่อบต.ตรวจ
เรียนอยู่อบตเลยเจ้
แม่น
หรือก็หาไปพักไปซื้อ
แม่นบ่คนนี้หมองแสดงเลยเด้เขาว่า
เออ จักแล้ว
เขาว่าหมองแสดงเลยเด้
โอ้รถถังรถถังมีหอดปืนไหมกด
คุณนะร่องรอยของฝนตกพี่น้อง ฝนตกไปหมาดๆแล้วมึงท่าทางนั่นนี่ พอดียายไม่เขาพยายโกมามันเศร้าตกพอดี เอ้าพี่น้องพากันตาซืนเบิดถือถือเขาด้านตำรวจว่างั้น
กำลังเหงางกเหงางาบกำลังนอนมา
กำลังเหงา ตาซืนเบิ่งห้องไม่แย่งวันนี้แฮงว่าโบกมือ
มาโบกอีกเอาหยังกูเนาะ
โบกมือว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังว่าเพิ่นจะมาแอบซ้ายแอบซ้ายอีกคือตอนนั้นอยู่ล่ะ
แอบใส่แอบใส่ตอนหำพญายโกอีกแล้วบ่วะ
แอบซ้ายซะเนาะยายใหม่ว่าเพิ่นไปเล่นไสเพิ่นว่า โอ้ยไคแน่ไปไปจอดปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ไสเนาะบัวใหญ่เนาะผู้ใดก็มาถ่ายรูปกับอันใดกับรถมาถ่ายรูปกับรถข้างรถนะพี่น้องที่มีรูปอุ๋งอิ๋งกับบอสโจน่ะพี่น้อง
บัดลูกคนขับผัดบ่ถ่ายบ่ขอถ่าย
<laughs> เขาบ่ขอถ่ายคนขับเลยเขาเขามาขอถ่ายกับข้างรถพี่พี่น้องเอ้ยยังว่า
จักแนวใด
เอฟ ซี ก็ได้
ยายไม้เขาก็ยังบ่ขอถ่ายเลย
ยายใหม่ก็บ่ขอถ่ายอายุเกินแล้ว
อีกสามร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
โอ้ยพุ่นน่ะอันแลมาพี่น้องพุ่นน่ะแลล่ะพุ่น
แล่ๆแล้ว
แลแลพี่น้องเอ้ยแสดงว่ามื้อแลงสิเล่นกับฝนเติบอยู่เด้มื้อแลงนี่
ห่วยแห่งดีตัวแห่งสินอนม่วนตัว
เอ้า ตามมันแล้วพี่น้องเล่นกับฝนก็บ่เป็นประเด็นเพราะว่าเราบ่ได้ทำการแสดงเราพักแรมหนึ่งคืนลูกๆก็สิได้นอนเอาแห้งเต็มที่มื้อแลงนี่มื้ออื่นเต็มที่จัดเต็ม
วิ่งตรงต่อไป
หลังจากลงเขาขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาแล้วก็ขึ้นเขามาแล้วพี่น้อง
ขับต่อไปอีกยี่สิบหก กิโลเมตร
วันนี้มีสองเวอร์ชันขึ้นกับลงเขาค่ะพี่น้องสองเวอร์ชันคือสิบ่ได้มี เอฟ ซี มาส่งยายใหม่ไปหน้างานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะคือสิงมทางไปได้อยู่ ทุกมื้อมี เอฟ ซี มาส่งยายใหม่ไปหน้างานย้านหลงทางว่าซั่น คอยบอกซ้ายบอกขวาตรงไปว่าซั่นยายใหม่ตรงไปว่าซั่น
มันจั่งใดฝนนี่มันคือตกเป็นหม่องเป็นหม่องอยู่ฝนนี่
เออฝนก็ได้แน่ทางหน้าเพิ่นแห้งแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดมาจั่งใดฝนก็ได้ แต่ยายใหม่ถ่ายให้เบิ่งว่าหั้นก็ก้อนบักใหญ่อยู่นั่นล่ะขี้ฟ้า
ห่างกันบ่พอสองกิโล
อืม ขี้ฟ้าก็ก้อนบักใหญ่หนึ่ง ทางที่มันอุดมสมบูรณ์บ่จักแล้ว หรือว่าพายุมันเข้ายังบ่แล้วบ่ พักแรมที่อบต.ตรวจค่ะพี่น้อง
เราก็มาได้สองร้อยหกสิบกิโล
มื้อนี้เราเดินทางสี่ร้อยกิโลพอดีพี่น้อง ตามเส้นทางของสิริ ตาม จี พี เอส นะพี่น้อง เดินทางมาได้แล้วสองร้อยนิดๆ
สองร้อยสองร้อยหกสิบเหลือเหลืออยู่ร้อยสี่สิบ
มาละสองร้อยหกสิบกิโลเหลืออยู่ร้อยสี่สิบเป็นสี่ร้อยพอดี
มันสิพอดีบ่ล่ะมันสิอ้อมอีกบ่นี่
จอดให้ลูกลูกลงเซเว่นไปแล้วหนึ่งหนึ่งยก เบิ่งว่าลูกลูกสิพากันปวดเหี่ยวหิวข้าวอีกบ่พี่น้องก็สิได้จอดอีกนะพี่น้อง เกือบฮอดก่อนก็สิได้พาลูกลูกจอดซื้อนั่นซื้อนี่กิน เพราะว่าเราบ่รู้ว่าสถานการณ์ทางหน้ามันสิเป็นจั่งใด อบต.เพิ่นมีแหล่งชุมชนบ่หรือเป็นจั่งใดนั่นนะพี่น้อง แต่ว่าอบต.น่าจะโอเคอยู่นะคำว่าอบต.เนาะก็สิแถวชุมชนอยู่ คิดว่านะพี่น้อง เอ่อ เดินทางกันต่อไป นี่รายงานสถานการณ์เส้นทางทุกเส้นทางที่เราเดินทางนะพี่น้อง ให้รับชมให้รับชมรับทราบนะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
หกโมงทุ่มหนึ่งพุ่นละจังสิฮอด
พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยจั่งสิฮอด อ้าว คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรายงาน เดี๋ยวยายไม่รายงานสถานที่พักแรมให้เบิ่งให้ชมอีกเทื่อนึงนะคะ ตอนที่เข้าหน้างานนะคะพี่น้อง คลิปนี้ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ